อุ้ยลืมเปลี่ยนมุดโอเคก็กลับมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น A Dusty Trip นะฮะก็ใน EP ที่แล้ว แล้วก็เล่นไปแล้ว อันนึงแบบใส่ไม่ได้พูด โอเคเดี๋ยวคราวนี้ผมจะไม่รีวเอาปืนไปโอเคนี่ปืนก็นั่นแหละ ประมาณนี้ ปืนเท่ๆเว้ยไม่ใช่ ไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่เอาของเต็มอีกเจริญ เงินไม่พอ ลาก่อนเอานี่มา เฮ้ยไม่เอา เอาสร้อยมาแล้วก็เอาคาตานะเก็บโอเคไปเลยเฮ้จะมาเล่น map Desert นะเหมือนเดิม โอเคมาก็เหมือนเดิม ตัดไปตอนสร้างบ้านเสร็จเลยไป โอเค ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเลย ดึงเบรกลงปิดประตู แล้วก็ start energy เลย เอ้ย start engine เออ ไม่ใช่ energy เดี๋ยวเราจะขับไปประมาณเดี๋ยวเราจะขับไปนะ ถ้าเจอบ้านเดี๋ยวจะแวะเลยโอ้บ้านติดภูเขาโอเคขับยาวๆตัดไปตอนเจอบ้านเลย โอเคนะตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนจะเจอบ้านไม่ใช่ ไม่เจอบ้านเออโอ้นี่อันนี้บ้านใช่ไหมเออไม่ใช่ร้านลุงแก้วไม่เจอบ้านเลยฮัลโหล bye bye อันนี้ใช่บ้านไม่ใช่อีกแล้วนี่ผมจะเจอบ้านไหมเนี่ยไม่น่าเคตัดเอ้ยนั่นไงเจอบ้านแล้วโอเคมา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 บ้านบ้านบ้านใช่เปล่าวะน่าจะใช่โอเคเดี๋ยวจอดก่อนจอดแงบปึ้งเตรียมปืนเลยเพราะเดี๋ยวมันจะอาจจะเจอซอมบี้แน่อันนี้ผมไม่ใช้ละจะเอาออกทิ้งไปทิ้งไปปิ้วเอามันปิ้วไม่ได้วะต้องกระโดดขึ้นมาปิ้ววันนี้โอเคปิ้วแล้วเดี๋ยวจะใช้มินิกันแทนแล้วกันมา มีของเปล่าวะ สภาพเหมือนไม่มีของเลย โอ้ อันนี้ถังสีเหลืองอันตราย นั่น เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ mutant นี่ mutant เฮ้ย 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 ตัวนี้มันวิ่งเร็ว นี่มันวิ่งเร็ว โอ้โห เละ โอเค เสร็จแล้ว เว้ย เจอเครื่อง V8 นะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน กินช็อกโกแลตหน่อย ช็อกโกแลตโคตรเยอะเลย โอ้โห ช็อกโกแลตโคตรเยอะ นี่มี water นะครับ water นี่ oil นะ oil oil โอ้ย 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 นะ มีโอ้ย โอ้ย โอ้ย นะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มันเป็น เดี๋ยวนะ นี่มันที่ทำ quest เปล่าวะ เดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บของ เก็บของ ปื้บไป แล้วก็ minigun อ่ะ ปื้บไป อุ้ย อะไร ปาได้ดิ ปิ้ว นี่อ่านดิ คำเตือน อันนี้ไม่รู้อ่านว่า โทรหาถ้ามี ไม่จะเสียแล้ว ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก ดูวิธี ภาษาอังกฤษเนี่ย warning อันเดิม ข้างในมีปืนด้วย เฮ้ย อันนี้มันโรงพยาบาลบ้าแน่เลย ชัวร์ <laughs> ชัวร์แบบเสียงดัง อันนี้มีอันนี้อะ แต่ไม่มี C4 โอ้ ใจหายใจคว่ำ <laughs> เมื่อกี้ผมตกใจจริงนะ ผมไม่ได้อำนะ เฮ้ย อะไรอะ เอาโทรศัพท์ตกใจหมด มีแต่ปืนปืนนะ อันนี้ของอันตราย จุดเลย ไม่อยู่แล้ว ตูมแน่ ตูม ก็เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มของก่อนนะ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนนู่นนี่นั่นเสร็จเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่เติมแก๊สนะ จะได้ออก ตอนนี้เกิดภาวะโลกร้อนอีกแล้ว จริงๆมันไม่ใช่หรอก มันเป็นอีเวนต์ทะเลทรายร้อนอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ผมเรียกว่าภาวะโลกร้อน โอเค เดี๋ยวผมเอาแก๊สมาเติม รถตู้น่าจะใช้ดีเซลมากกว่านะ โอ้ย รถสั่น รถสั่น โอ้โห น่าจะได้สัก 18 ลิตร เอ้ย 18 แก๊สแล้ว เอ้ย 18 ลิตร โอเค หมดแล้ว 15 ว่ะ ปิดก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเค เดี๋ยวเราจะขับยาวๆ เลย ไปถึง 3,000 เมตรนะ โอเค ก็เดี๋ยวตัดไปเลยด้วยความเร็วแสง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง 3,000 เมตรแล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็นทุ่งหญ้านะ ที่เป็นเขาวงกต แล้วข้างในมันจะมีหลายอย่างเลย ซึ่งผมแนะนำว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า 3,500 เมตรจะมีจุดจอดรถ truck stop นะครับ truck stop เนี่ย รถ truck stop โอเค ก็เดี๋ยวใกล้ถึง 3,000 เมตรแล้ว เดี๋ยวรอถึง 3,500 เมตรนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนถึง 3,500 เมตรเลย เอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัด โอเค อันนี้เหมือนเจอซากฮอที่ไม่มีประโยชน์ไปเลยอะ โอ้ นี่บ้านนะ โอเค มา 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 ลืมปิดรถ โอ้ย ตกใจหมดเลย อีกแล้ว อย่าตามมานะพี่ โอ้โห ตามมาอีก จะรอดเปล่าวะเนี่ย ขอเสกปืนก่อนน้อง น้อง พี่ขอเสกปืนก่อน เอ้ย ดิจิตอล ดิจิตอล เป้งเป้ง เอ้า <laughs> ไม่โดน เป้งเป้ง ไม่โดน เก็บก่อน โอเค เอาปืนพกมา กี่เม็ดจะตายวะเนี่ย โอ้โห เละ ไม่รอดแน่ อ๋อ ปืนพกสุดโหดนะ ปืนพกสุดโหด พร้อมกับน้ำอัดลมข้างๆ ที่ผมกำลังนั่งกินอยู่เมื่อกี้ มีของเปล่า เฮ้ย อะไรอะ ฮะ ฮะ ถามจริง คืออะไรวะ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อย ต้องเอามาระเบิดเปล่าวะ หาวิ่ง หลบตรงนี้ ปุ๊บ ไม่ คืออะไรวะ ต้องกดเปล่า มันเก็บได้ไหม อยากเก็บอะ อยากเก็บอะ มันเก็บไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ โอเค ไม่น่าต้องตัดแล้วมั้งใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวขับไป ขึ้นไปดี ขึ้นไปดี โอ้ย อะไรนี่ อีกแล้ว อีกแล้ว รู้เลยติดอะไร นี่ ติดรอยกระสุน ขับได้ยัง อย่าเพิ่งบั๊กอีกนะ บั๊ก บั๊กไหม เขียนไม่อะ วนไป วนไป โอ้ย โอ้ย เจ็บ อ้า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรท่านผู้ชม ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไร ทุกคนช่วยกันภาวนาไม่ให้เพื่อนผมโทรมาหน่อย ขับไปดิ ทำไมขับไม่ได้วะ ทำไมขับไม่ได้วะ อะไรวะ โอเค หิวข้าว กินข้าวกัน หยุด หยุดรถ หยุดรถไป รถมั่วแล้ว นั่ง นั่ง นั่งให้ได้ สวย ดึงเบรก เออ โอเค ขอกินขนมกัน งำ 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 มันเกิดอะไรขึ้นวะ รถเอย คูลลิ่งจะหมดยัง โอ้ย อีกนาน ทิ้งเลยไป โอ้ ลืมดึงเบรก อันนี้พอขับได้แล้ว เออ ยังอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนแก้ปัญหาเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาได้แล้ว โอเค เดี๋ยวนี่ถึง bus station แล้ว เอ้ย ที่จอดรถบรรทุกนะ เดี๋ยวถ้าเราไม่รอดก็นั่นแหละปิดคลิป ก็แล้วรถมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ถ้าผมรอดไม่ได้ผมก็จะปิดคลิปเหมือนกัน เพราะว่าเราเล่นมันนานพอแล้ว แล้วรถมันก็เป็นฮิตอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ผมขออนุญาตทำสิ่งนี้เพื่อประเทศไทยนะ ต้องทำว่ะ รถ โอเค เสร็จแล้วนะ โอเคมา จะมาบุกอีกแล้ว อีกแล้ว เฮ้ย What's up? What's up? เลือดเท่าไหร่วะ อ๋อ ตายแล้ว เฮ้ย ต้องทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ต้องทำอะไร เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย ไอ้อะไรวะเนี่ย มันจะระเบิดทั้งนี้นี่ เฮ้ย อย่าตามมา ไม่งั้นเราจะตายกันหมด อย่าตามมา ไม่งั้นเราจะตายกันหมด อยากรู้ว่าถ้ามันระเบิดจะเกิดอะไรขึ้นนะ เราขอยิงให้มันระเบิดเลยได้ไหม อาลี มันจะระเบิดแล้วอะ ดีลิฟ เอาไปส่งให้ 550 ไอ เอาไปส่งไม่งั้นมันจะระเบิด โอ้ย โอ้ย ว้า ขออนุญาตทำภารกิจก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยถ่าย เออ ตายชัวร์ ตายชัวร์ ออกไปดิ ไม่ต้องตัดแล้วมั้ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย เละตุ้มเป๊ะหมด โอ้โห เละ เละ เละจัด เดี๋ยว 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 ทิ้ง AK ก่อน ตรงนี้เปล่า เปิดประตู เฮ้ย ส่งให้ใครวะ ระเบิดเหรอฮะ ฮะ แต่เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น เอาไปส่งยังไงอะ อยากรู้ โอ้โห โคตรมั่วเลยจังหวะนี้ ดีลิฟส่งให้ 200 500 เหรอ ส่งให้ใครวะ อยู่นิ่งๆ ดิ Deliver to 500 เดี๋ยวนะ 5,250 M 5,250 ล้านคือย่อเข้าชมของแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมอะ ทำไงดี ท่านผู้ชมผมตายแน่เลย ตายแน่ กินขนม โอ้โห ของอย่างเยอะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาเก็บเลย โอ้ย นาฬิกา อะไรวะเนี่ย โคตรมั่ว งำงำงำไปก่อน งำไปให้หมดก่อน โอ้ย จะบ้าตาย เปิดประตู เปิดไม่ได้ ผมขอจุดระเบิดตัวเองก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอ้ย อย่าเพิ่งปิด อยากรอให้มันระเบิดอะ รอให้มันระเบิด นับถอยหลังเหมือนกัน ถอยหลังนะ โอเค เรามารอด้วยกัน เปิดไฟเลย เปิดไฟ นี่ จ้า สว่างนะ นี่เปิดไฟ ขาวจั๊วะ มันจะขึ้นสวรรค์น่ะ โอเค มา เก้า 10 10 แล้ว 10 อะไรอะ ทำไมมันเวลามันหยุดอะ Hit by explosion. Ouch, wow, awarded. โอเคก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊าย